สวัสดีครับโค้ชแมนนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำท่าออกกำลังกายนะครับที่มีชื่อว่าท่า Burpee นะครับผม สำหรับท่า Burpee นะครับผมสำหรับท่านี้นะฮะวิธีการทำท่า Burpee เนี่ยนะครับก็คือจะให้เรานะครับอย่างแรกเลยเริ่มจากการยืนนะครับวางขาความกว้างประมาณช่วงหัวไหล่ของเราก่อนใช่ไหมครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการย่อขาลงไปนะครับเหมือนเป็นท่า squat นะฮะจากนั้นเอามือของเราเนี่ยนะครับทำการแตะพื้นนะครับลงไปทั้งฝ่ามือแตะพื้นอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ทำการกระโดดแทงขาไปข้างหลัง นะครับแบบนี้นะครับลำตัวขนานพื้นจากนั้นเราก็กลับมาปึ๊บ นะครับมายืนที่เดิมแล้วก็กลับขึ้นมายืนตัวตรงแบบนี้นั่นเองนะฮะ อ่าทีนี้นะครับสำหรับข้อควรระวังในการทำท่า Burpee นะครับก็คืออย่างแรกอย่างที่หนึ่งนะครับเราจะไม่งอหลังลงไปอย่างนี้นะครับผมเราจะใช้วิธีการย่อขาลงไปแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นนะครับเรื่องของ ฝ่ามือนะครับเราจะทำการแตะพื้นนะครับด้วยฝ่ามือทั้งแผ่นเลยเราจะไม่ได้ทำการแตะพื้นนะครับด้วยปลายนิ้วอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราแตะพื้นด้วยปลายนิ้วอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับอ่าเกิดอาการบาดเจ็บที่นิ้วกระดูกนิ้วเราหรือว่าข้อมือของเราได้นะครับดังนั้นแตะพื้นทั้งฝ่ามือเต็มเต็มมือเลยนะครับแล้วถึงก็ทำการกระโดดแทงขาไปข้างหลังนะครับ อ่ะต่อไปนะครับสำหรับการปรับความยากง่ายนะครับในการเล่นท่า Burpee นะครับผมสำหรับท่า Burpee นะครับถ้าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นท่าได้ไม่นานนะครับหรือว่าอาจจะยังมีร่างกายที่ยังไม่แข็งแรงนะครับเราเริ่มจากการใช้การก้าวเดินก้าวขาก่อนนะครับยังไม่ต้องกระโดดก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำการย่อขาลงไปใช่ไหมครับเอามือแตะพื้นใช่ไหมจากนั้นนะครับทำการก้าวขาของเรานะครับ ไปข้างหลังทีละข้างอ่ามาอยู่ในท่าขนานพื้นใช่ไหมแล้วก็ก้าวขากลับมาที่เดิมแล้วก็ยืนขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มแข็งแรงขึ้นหรือว่าเริ่มมีความเชี่ยวชาญในท่านี้มากขึ้นนะครับเราก็อ่าเปลี่ยนจากการก้าวเดินนะครับเป็นการกระโดดแทงขาไปข้างหลังได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ฮึบอ่าแล้วก็กลับมาที่เดิม แบบนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเพิ่มความท้าทายนะครับในท่านี้มากขึ้นใช่ไหมเราก็เพิ่มนะครับการกระโดดขึ้นมานะครับตอนที่เราทำการกลับขึ้นมายืนตรงใช่ไหมให้เราทำการกระโดดขึ้นมาด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็คืออ่ะปึ๊บมือแตะพื้นกระโดดแทงขาไปข้างหลัง กลับมาที่เดิมแล้วกระโดดขึ้น แค่นี้เองนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแค่นี้มันยังยากไม่พอนะครับเราก็อาจจะเพิ่มก็คือจังหวะที่เราลงไปทำตัวขนานพื้นใช่ไหมเราก็ทำการนะครับงอข้อศอกให้อกแตะพื้นแล้วก็ดันตัวขึ้นมาก็คือท่าวิดพื้นเองนะครับก็คือการเพิ่มท่าวิดพื้นเข้าไปในท่า Burpee นะครับก็จะเป็นแบบนี้ อึ๊บย่อขา อ่ามือแตะพื้นนะครับกระโดดแทงขาไปข้างหลังชึบอ่าวิดพื้น กลับมาที่เดิมแล้วกระโดด แค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นการทำท่า Burpee นะครับในแบบอ่าตั้งแต่ง่ายๆนะครับจนถึงยากนะครับทีนี้เรามาลองดูท่านี้กันช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ แบบง่ายก่อนนะครับ ชุบชุบ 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 อ่า แบบเริ่มยากขึ้นนะครับ ชุบ อ่าเริ่มกระโดดนะฮะ วิดพื้นด้วยนะครับ โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นท่า Burpee นะครับทุกคนก็ลองฝึกท่านี้กันดูนะครับผมสุดยอดครับ